ความหมายนัยตรงกับความหมายนัยประหวัด ความหมายเป็นสิ่งที่สื่อให้เกิดความเข้าใจ ที่ได้จากการแปลความจากประโยค และจะขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์ของผู้ส่งสารและผู้รับสาร ซึ่งแบ่งได้เป็นสองชนิดคือ ความหมายนัยตรงและความหมายนัยประหวัด เราจะมาเริ่มกันที่ความหมายนัยตรง คือสิ่งที่ได้จากการแปลความจากคำที่ได้กำหนดความหมายในพจนานุกรมไว้อย่างชัดเจน มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ
ดาว ความหมายโดยตรง หมายถึง สิ่งที่เห็นเป็นดวงบนท้องฟ้าเวลามืด เช่น คืนนี้มีดาวเต็มท้องฟ้าเลย แต่ถ้าเป็นความหมายนัยประหวัดของคำว่าดาว หมายถึง บุคคลที่เด่นในด้านใดด้านหนึ่ง เช่น ผู้หญิงที่กำลังเดินแบบอยู่นั้น
สอง ความหมายนัยประหวัด คือ ความหมายที่เกิดจากการแปลความที่มีเจตนารมณ์ความรู้สึก ระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสาร ซึ่งส่วนมากจะพบในการสื่อสารทางวาจาที่ประกอบไปด้วยบริบทต่างๆ
ความหมายนัยประหวัดของคำว่าเพชร หมายถึง บุคคลที่มีคุณค่า เช่น เธอเป็นเพชรน้ำเอกของวงการเพลงของประเทศไทย ความหมายโดยตรงของคำว่าเพชร หมายถึง ชื่อแก้วที่แข็งที่สุดและมีน้ำแวววาวกว่าพลอยอื่น ๆ เช่น คุณแม่ชอบเพชรนี้มาก คำอุปสรรค เนื่องจากเป็นความหมายของคำซึ่งไม่ปรากฏตามตัวอักษร เมื่อกล่าวแล้วอาจทำให้ผู้รับสารเข้าใจไปอีกความหมายหนึ่ง ซึ่งเป็นความหมายแฝงของคำนั้น